พี่น้อง เอ้ย พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่งดู เบิ่งดูนี่ แมงจีซอนพี่น้อง ทนงค์ channel ไปอันสอนมาเดี๋ยวนี้ พุ้นน่ะ ไปขุดมา แล้วก็ส้มผักเสี้ยน แมงจีนั่น นี่ส้มผักเสี้ยนพี่น้อง มากินข้าวเที่ยงนำกัน
แกงเขียดจะนา
แกงเขียดจะนา กินเบิดคู่แนว ว่าแต่บ่ได้ซื้อพี่น้อง
แจ่ว
ทุนรายจ่ายไป
แจ่วพริกผง
เออ
แซ่บ โอ้ตาย
บ่ธรรมดาเลย สูดไปอีก โอ้ย พี่น้องเอ้ย แซ่บแฮงมื้อนี้ แซ่บแฮง
ส้มผักเสี้ยนเป็นตาแซ่บแท้ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ไปสอนว่าสิได้แมงดาก็บ่ได้ อึดหลายแมงดาก็ได้ เอาบักพริกดิบไปในตู้เย็นเดี๋ยวพอมันหลายกะดอก กินโลดเด้ นี่เอา
โอ้ สุดยอด พี่น้องเอ้ย มา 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 แมงจีซอนอีกแล้วมื้อนี้
หามากินเที่ยง
ลองไปเบิ่งดูเห็นข่อย โอ้ แซ่บหลาย พี่น้องเอ้ย
เห็นอยู่
สุด อยู่สองเฒ่าพี่น้อง กินแมงจีซอน
อยู่กล้องแล้วบ่
มาไว้เลยพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แกงเขียดจะนา แมงจีเต่า อ่อม กะส้มผักเสี้ยน กะแจ่ว แจ่วพริกผง กะขั่วแมงจีซอน ไปหามากินเที่ยง หามาใส่เที่ยงมื้อนี้
เพราะว่าเฮาบ่ได้ถ่ายทำ หลานไปโรงเรียนแล้วก็บ่มีมือกล้อง
โอ้ย เมื่อยหลาย ก้นแมงซอน
มาเห็นแต่บัดกิน
บ่เห็นหมด ไปก้นจักเทื่อ เห็นแต่หมดกิน
โอ้ สุดยอด นับแต่กล้องเอากัน
เก่งหลาย
มา กำลังมันพี่น้องเอ้ย
แจ่วมันเป็นตาแซ่บแท้ ผู้ใดเฮ็ดแจ่ว แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย ถ้าตัวใหญ่ใส่ปลาซ่อนเนี่ยป๊า
อืม
บ มันคักเลยเนาะ คุณนะพี่น้องท้องไข่ของเรา มันกำลังสิไข่ มันละมันมาเนี่ย แก้วก็แซ่บ มันไม่สอนมาเมียยังหิว
อืม
สมบ่เสียงพี่น้องสมวัสดานค่ะ มันสมขนาดนั้น
ชื่ออะไรอีสานบ้านเฮา อยากกลับมาหากินเอง
แซ่บพร้อม
อืม
ผมบ่เสียนแซ่บๆเมื่อพี่น้องได้ผมปักเสียน แจ่วพริกผง
อยู่ในกรุงเทพหากินบ่ได้เด้อพี่น้อง
ซ่อนมีตัวใหญ่ หอมน้ำซ่อนเนาะ
อืม
ลงไปมองเดินเดินบ่หลายหรอกฟอง
หลายมันขันคู่ยาก
ไม่ใส่ยาก
อืม
สะใส่แล้วเนาะ สะใส่ใส่ปั่นคู่
หญ้าหญ้าป้องมันหลาย
หยาปลอมหลายบ้านตายบ่
อืม
โอ้ย เฮ็ดหน่อยเผ็ดๆเข้มๆพี่น้องเลย ใส่หน่อยก็เข้มใส่หลายก็เข้ม ปลาร้าก็ได้ นี่นะ
อืม
บ้านอยู่ใกล้ทางพี่น้องเลย รถก็เที่ยวดู รถหลาย ถ้าสมผักเสียนนะคือแซ่บแซ่บ จะกินเบิดบ่ละหลาย น้องก้อน
อืมอืม แต่ว่าคู่มือนี่ยิน เขาว่าบ่ไปต่อ
เจ้าลูกผักนอก
อยู่ไสล่ะ
มันพูดอยู่ หลายแนวแล้ว มาก็กินข้าวลาบเนาะ
อืม
หลายแนว โอ้ยอ่อน เขียดจะหน้าพี่น้องเอ้ย ผักปลาข้อน้อยใส่แน่ได้ปลาข้อน้อยมานำ เขียดจะหน้าแมงตับเต่า แซ่บ
สู้แดดบ่ไหวพี่น้อง หลานอยู่น้ำใครอยู่
คนไปแล้วนอนเหน็บน้ำเอ็ดเดียด อ่อนหลาย ผู้เฒ่าหากิน
เอาน้ำไปกินก็ไป ถือแดดน้ำก็ฮ้อน
โอ้ยจะแซ่บคักแต่แม่อันนี้นะ คุณน่ะพี่น้อง มันสิไข่ ท้องขาวจานพาน เดือนมีนาเมษาเนี่ยไข่แล้วเนาะ
ซุ่มเป็นลูกเหรอครับเนี่ย
ลูกน้อยละหลายหลาย บ่เอา มันจะน้อยโพด ผักกะหลายอยู่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ต้นบักฮุ่งมีผักบัวโหระพา ผักบุ้ง ผักกาด
ก็ผักกินบ่ไหว
หลาย ข้างบ้านน้องคุณก็มี ปลูกบักถั่ว พุ่นน่ะ ยามใดบ่ดีได้กินบักถั่วเพิ่นก็ได้
แซ่บพี่น้องนะ
แซ่บเนาะ มันไปเมียมาเมีย มาอ่อมมันละแซ่บอะนะ พุ่นน่ะ อ่อมใส่บักเขือพี่น้อง ยายก็บ่มีแก้วกินหยังก็ยาก แกงใส่หน่อไม้ส้ม มันซ่อน มันบ่มีหน่อไม้ส้ม บ่ได้ไปซื้อมาจากร้านค้า แซ่บแซ่บเป็นผัก
ผมเพิ่งเสื่อน
กินให้มันสิเต่าแบบนี้ มันตับเต่า
เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อสิ โอ้ มื้อวันเสาร์วันอาทิตย์ปราบแมงตับเต่ายังไงนะ สั่งมันออกลูกทั้งหลัง
โอ้ยกินหยังกะแซ่บ ไปเมียๆมากินแซ่บ กินข้าวใหญ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ต้องข้าวใหญ่
ไม่ตับไก่พร้อมมื้อนี้
ไก่พอ แซ่บครับพี่น้องเอ้ย
ซื้อมาให้หลานมื้อเช้านี่
ผมมักเสียงกับแซ่บ ฮักก็คือหยิบใส่ โกโก้
อืม
แซ่บครับ
อืม
ขั่วแมงซอน อ๋อ เจตนาแมงตับเต่าแซ่บแท้ กับส้มผักเสี้ยนเนาะ กับแจ่ว
มื้อเช้าไปตลาด ไปธนาคาร เอาเนี่ยมาซอยจุในทีมงาน โอ้ คักคือกันพี่น้อง
หมดไอ้เนี่ย
สามคนบ่ สามหรือสี่บ่ สี่
จุแก้วบี
ซอยตอนเป๋ๆ มัน
โอ้ ก็ใส่ปลาแดกหน่อยๆ เนี่ย มันก็ออกขึ้น ปลาอีตัวน้อยก็หลายพี่น้องเอ้ย ในหนอง หนองน้อยๆ หนองห้วยตอน ก็เอามันบ่ได้ มันลม โตม ปลาขน้อยพอ เขาก็กินที่นี่เลยเนาะ หลาย แต่ว่าเขียดนานี่ มันต้องอ๋อใส่ผักชี อ๋อใส่ผักชีแล้วก็อัน บักเขืออ่อนมาน้อยๆ แก้คาว กดนี่นะ โอ้ย เขียดอีนามันพี่น้องเลย มันค่ะ มันตัวใหญ่ ต้นผักเสี้ยนกำลังเป็นดอกพอดี
มันอยู่บ้านใดได้ยังไงพี่น้อง
แซ่บโพด
มันตัวใหญ่
เขียดจะหน้ากับมัน แมงจีซอนกับมัน มันจะแนวแซ่บ
พุ่นละวันอาทิตย์พุ่นละนั่น เสาร์อาทิตย์จังสิได้กินอีก เมื่อยบ่ไหว หลานบ่ไปซอยดอก โอ้ย
มื้อนั้นหลานก็ซอย มันประดังเกี่ยวกับได้ปลาซิว มันได้หลายอยู่พี่น้อง มันปลาซิวหลาย มื้อนี้บ่เอาด่างใหญ่ไป เอาแตะหวิงกับบักจก ป่นแมงซอน มันเป็นที่หาตัวคนอิ่มนะ
ไปจน
จนหน่อย มันมาใส่ไปจนเชือกคือบ่เคยมีหัวตอนเนาะ
ขึ้นมา
บ่เคยมีโดนเลยเด้ ปีนี้มีฮอดตัวใหญ่ๆ มา บางคนก็ใส่ก็ได้ว่าซั่น เฮ็ดมอง มันจะบักใหญ่ อ้าว แขนเนาะ มันตายเนาะ ถืกมอง
หาพันธุ์ปลาขาวมาปล่อย
มันก็สิกระไรมันดับยาม ก็สินาคนออกแล้วมันให้หน้าเต่าเหียกูปะ ตัวเป็นแขนเป็นว่า ข้าวน้อยก็หลาย ข้าวน้อยมันลงตรงเขาเจ้า แต่กี้ของพระจรพระเจ้าบ่ทันขั้นครู บ่ทันขั้นเป็นสาวัตร บัดนี้หนองก็กว้าง บัดนี้พี่น้องเอ้ย เป็นซานเป็นหยัง งัวควายก็หลาย ปลาก็หลาย ปลาขาวหลายกว่าหมู่ ปลาขาว ปลาเสี่ยม หลายแต่กี้ ปลาซิวกับกุ้ง กุ้งว่าแต่ผู้ใดอยากไปสอน
หน้าฝนนี่คันแม่นเขาเจ้าเอาลูกมันมาขายก็ได้ซื้อไว้ ซื้อปลาหนองเลย บ่แม่นหยังดอก มันม่วน ยามตึกแหน่ะบ่
ไปถือด่างเจ้าแหละ เจ้าไปใส่หม้อง
ยกขึ้นมา อ้างกันมัน
เอาหัวกระแทกกันนี่ สอนมาแม่พี่น้อง มันละแซ่บมากินข้าว แต่หน้าหอม มัน แมงอีเต่า ค่อยแมงอีเต่า มันโลมหมด เขาว่าโลมสิหลายอยู่พี่น้อง สุดนี่นะ มันสิเต่าลงไป เพิ่งหัวเข่าเนาะ โลมหลาย ลงไปแล้วขึ้นก็บ่ได้อะ
พี่น้อง เอ้า เบิ่งเวลาก่อน
มาตีก่อน มาตีก็จะเบิ่งเวลา
แม่มึง ได้เวลาลาพี่ลาน้องแล้ว เอาพี่น้อง ทนงค์ channel ลาพี่ลาน้อง มากินข้าวให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ โอ้ย
กินบ่พี่น้องมันหลาย แซ่บ
แซ่บแฮง แซ่บแฮง
มากินมันก็แซ่บๆ
โอ้